แคสอยู่แล้วจ้า
รี buff ครับ rebuff 5 วิละ
ดีแล้วดีไปแล้ว
รีอีก
ไปขวา รอคาโมก่อนนะ
เขามาขวาครับ
คาโมแล้วครับไปเลยคาโมแล้ว
ทีมเฟดครับ
เสร็จแล้วครับ
ทีมเฟด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทอมาด้านหลังนะครับ
อยู่กลางอยู่กลางผมฟาดอยู่
ฟาดงูให้ละฟาดงูให้ละ
ดึงมาที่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 
เฟดได้เฟดนะพีมพี่จะเข้า
ดึงละดึงละ
เสร็จแล้ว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 
3 วิ3 วิบอลเกิดครับ3 วิบอลเกิด
เป็น
โอ้ยทำไมแหลกเยอะไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้แดง เก็บแดงอยู่เก็บแดงอยู่เก็บแดงอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ผมตีกลางผมตีกลางอยู่ผมตีกลางอยู่
ผมได้เขียว
ได้แดงเขียวแดงเขียวแดงเขียว เขาเหลืองฟ้าเขาเหลืองฟ้า
งูมีงัดหมวกครับงูมีงัดหมวกเช็คหมวกด้วยนะครับ
เขาเหลืองฟ้าครับเขาเหลืองฟ้า เก็บ
เขาเหลืองฟ้าเขาเหลืองฟ้า
ตีเขาหน่อย เคลียร์ฟ้าหน่อยครับดึงฟ้ามาดึงฟ้ามาเก็บฟ้ามา
พี่โดนดึงครับพีมดึงกลับผมเชี่ยตาย
ตายแล้วตายแล้ว
เข้ากลางครับเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางแล้ว
ทีมเฟดครับ
กล่องหน่อยครับกล่องกล่องกล่อง
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
โอเคครับตายตาย
กล่องอะกล่องอยู่ไหน กล่องอะกล่องเฮ้ย
กล่องด้วยชี้กล่องด้วยครับ
กองอาชีพกอง
ถ้าพี่แป๊บนึง
พี่ค้ำกลางอยู่พี่ค้ำกลางอยู่เขา
เคพี่บุกหน้าบ้านครับทีม
เก็บบอลไปแล้วไม่ทันละ
ผมดึงผมดึง
เฟดได้บอกนะจะกลับไปเอาเฟด
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ผมดึงไปตัวบอล
เฟด
ริปเปอร์หมดริปเปอร์แล้วริปเปอร์แล้ว
ตัวบอลค่า
เปลี่ยนแล้ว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 
ตีบอลบอลตกบอลตกเดี๋ยว
เหลืองตกเหลืองตกเหลืองตก
พยายามไปเก็บ เดี๋ยวพยายามไปเก็บเหลืองให้
ขอโฟกัสเหลืองมีผม
กำลังไปเอาเหลืองครับ
บอลเกิดบอลเกิดบอลเกิดคำกลางให้หนูหน่อย
เอาไม่ได้เหลืองครับไม่ได้เหลือง
เรามาตัดบอลครับตัดบอลได้แล้ว
ตายตายตาย
หนูส่งบอลนะหนูส่งบอลไปเลย
พี่ตัดบอลหลังบ้านครับพี่เฟดหน่อยโอ้เชี่ยโดนหลัง
พี่ขึ้นไปสูง
ไม่ได้พี่สูงพี่ตายกลับแน่ว่ะพีมดูท่านะ
หนูเปลี่ยนไปแล้วหนูเปลี่ยนไปแล้ว
อย่าลืมเฟดอย่าลืมเฟดทุกคนอย่าลืมเฟด
เออบอลบอลตกบอลฆ่าบอลหน่อยเร็ว
ผมฆ่าอยู่ผมฆ่าอยู่
แต่บอลที่หนูไม่มี
ทีมเฟด
เขาสามบอลครับเขาสามบอล
ผมค้าดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฟด
ดึงหน่อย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 
ดึงพี่ไม้ออกครับดึงพี่ไม้ออก
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ทีมตัดบอลเอ้ยไม่พี่เขาตัดบอลเชี่ยงูมาด้านหลังพีมเฟดสวย
เปลี่ยนหมดนะเปลี่ยนหมดนะพี่
แล้วเย เฟดหมดตายไปดีครับ
ฆ่าบอลหน่อยเร็วฆ่าบอลหน่อย
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ตายตายแล้วเลย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ผมโอ้ยเชี่ยผมตาย
ถ้ามีบอลเกิดขอกล่อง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 ไม่กินกล่องให้
บอลยัง
มาเก็บบอลหน่อยพี่คุมบอลอยู่
ฟ้ากล่องให้
กำลังใจพี่กำลังใจกำลังใจพี่
เก็บเขียวแล้วครับเก็บเขียวแล้ว
ดึงหน่อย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 
เข้ากลางยัง
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว พี่แชมป์เฟดมานะมาเลย
ล่วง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 กำลังจะวิ่งไปแล้วครับ
ล้างสมองทอให้ละล้างสมองทอให้ละ
ทีมเฟดในทีม
10 วิบอลเกิดครับ 10 วิบอลเกิด10
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วิบอลเกิดคาโมหลังแล้วครับ
ดึงหน่อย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 
อ่ะดึงพี่ไม้ไม่ได้ผมติดสถานะอยู่
เออตาย
กอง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 คาโมกองเอลกองเอลเร็วโอเคกำลังเก็บบอลครับ
เชี่ย
เขาเก็บอยู่
โอ้ยเขาเก็บอยู่ไม่ทัน
ใช่ครับซอยอยู่ซอยอยู่ซอยซอยตายซอยตายด้านหลัง
เสร็จแล้วพี่แชมป์เสร็จแล้วนะ
ค่าตรงกลางหน่อยครับผมดึงไอตัวถือบอลเข้ามาน่ะค่าตรงกลางหน่อยเร็ว
ครับครับสวยครับ แม่งกูแม่งทั้งฟีดทั้งสโตนเลยว่ะไมค์กดไม่ทันว่ะ
ต่อไม่อะไรไม่อะไร
ผมตีคาโมทิ้งแล้วพี่ฆ่าเลย
ไม่มี
ตาย
เออผมปวดอยู่เนี่ยปวดอยู่ปวดอยู่
3วิ 3วิ5 วิบอลเกิดกองกองกอง
เสร็จกูดาวนะเสร็จกูดาวนะ
นี่ทันแล้วตายตาย
โอ้โห ตาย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 
อาชี
ทำไม
ต้องแบบว่ากล่องอัตโนมัติตัวเองเลยอะ
เฟดได้ปะ
ดูตายนะ
เฟดมูมามูมามูมากูร่วงครับ
ก็คือว่าคือ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฟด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 
ตายแล้วตายไม่ถึง
อาชีต้องมายืนอยู่แบบตรงกลางแถวแถวกลางๆครับ
หลังหลังบ้านนี้เอวหลัง
ไม่ได้
เอาดึงดึง
เอวตีอยู่ตีอยู่ตาย
เขาสามบอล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 
ดึงดึงเอวดึง 9 วิบอลเกิดครับบอลกองกอง กองยัง
ยัง
โอเค
ของแล้วพี่ของแล้วของแล้ว
เก็บบอลอยู่ครับเก็บบอลอยู่
ดึงดึงที่หลังดึงที่หลัง
โอเค เดี๋ยวพี่มาครับดึงพี่มาแล้ว
เหลืองตกอ่ะขอคนคำให้หน่อยดิ
โอเคครับ
ฆ่าเลยพี่ผม
เฮ้ย
พี่จัดการอยู่พี่จัดการอยู่
ดึงมาแล้ว เอาฟาดให้แล้วฟาดให้แล้วฆ่าเลยพี่ เก็บบอลนะไม่เก็บเอาบอลเขา
หนูไม่ได้หนูไม่ได้เขาเจ็บ
รถพอ
ตายตายตรงหมดตรงหมดตรงหมด
ทีมเฟดหน่อย
บอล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 ตกบอลตก
ตรงอยู่
แล้วแดงหล่นแดงหล่น
ฆ่าเลย 3 วิบอล
งูอยู่แดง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 
7 วิบอลเกิด7วิบอลเกิด พี่ไมค์คาโมให้ละไปเลย2 วิบอลเกิดกล่องกลางครับกล่องกลาง
เอื้อ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เขาสี่บอลเขาเฝ้าอยู่ครับเขาเฝ้าเหลืองเขาเฝ้าแดงเขาเฝ้าแดง
เออ กล่องอะไม่เห็นมีกล่องเลยอะ
โอ้
แม่งพี่ไม่รู้จะเปลี่ยนหมวกอะไรเลยว่ะโดนทั้งหลับทั้งแข็งทั้งหินเฮีย
อาชี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เวลาเล่นอาชีต้องพยายามแบบอ่ะผมล้างสมองทอแล้ว
สามบอลครับ
ลงลงลง ทีมเฟดได้ไหมพี่จะเข้าไปตัดบอล
ไม่ได้ครับดาว
เข้ากลางครับเข้ากลางครับเข้ากลาง
อยู่ข้างอยู่ข้าง
ไม่เออนั่นแหละ
อาชีเวลาจะกล่องเมื่อกี้กล่องไม่ทะกล่อง
เฟดแล้ว ลงมาด้านหลัง
ดึงหน่อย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 
เร็วก่อน กล่องเร็วไปนะครับอาชี
ไม่ทัน
ไปครับ position เดิมครับ เขามาขวาครับเตรียมนะเตรียมปะทะครับ
คาโมแล้วครับคาโมแล้ว
เป็ด
ฟาดเปิดให้แล้วฟาดเปิดให้แล้ว
เป็ดแล้ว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 
ไม่มีพอแล้วพี่
โอเคครับพี่หวนอยู่พี่หวนอยู่พี่หวนอยู่ ดิปเปอร์แล้วนะดิปเปอร์แม่งนะเอาเลยหวนเลยหวนแล้วหวนแล้วหวนแล้ว
อันยังลงครับ
คาโมพิมพ์แล้ว5 วิบอลเกิดครับ
พี่จะตายว่ะเฟดได้ปะ
ดึงหน่อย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 
เป็ดแล้ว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  ได้ไหม
ตายตายแน่เลยตายแน่เลย
ไอ้เชี่ยติดหลบตาย เก็บบอลเก็บบอลนะ
ได้เหลืองเขียว
โซจี้หนูโซจี้หนูโซอยู่
ได้เหลืองเขียว
ฝั่ง หนูโดนนะหนู
ครับ วงคำไม่อยู่ครับพี่ 10 วิ10 วิบอลเกิด
อาชีแก้ตัวให้พี่หน่อยครับ
เอ้ยหน้าบ้านมันอะไปฆ่าหน้าบ้านหน่อยบอลมันจะนั้นแล้วอะบอลมันจะตกอะเมื่อกี้
ไม่พี่จะเข้าแล้วไม่
โอเคครับเข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเค โอ้ยเก็บบอลไม่ติดวะ
เชี่ยติดหลับสัตว์โอ้จังหวะกดฆ่าพอดีเลยพีม
ฆ่ามาเลยฆ่ามาเลยฆ่ามาตรงกลางหน่อยครับฆ่าตรงกลางหน่อย
ดึงหน่อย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 ครับโดนล้างสมองดึงหน่อยดึงหน่อย
เฟสสวย พีมเฟสสวยพีมเฟสสวย เฮียตาย
ตายครับ
สายกลางนะพี่สายกลาง
โอเคโอเคไม่เห็นโทษทีไม่เห็น
โอ้ยตายตาย
ตอบดีแล้วแต่พี่ไม่เห็นเอง
ผมตกผมตก
ไม่เตรียมนะพี่กำลังจะเสริมไม่เข้าละ
ผมหวยตายหวยตายหวยตาย
หนูไม่มี
เอาเชี่ย ช่วงนะ
บอลเก็บบอลกลางหน่อย7 วิบอลเกิด7 วิบอลเกิดกล่องพิมพ์กล่องพิมพ์
เอื้อตายจนได้
มันมาหน้าบ้านพีม โดนดึงว่ะเอวดึงตายเอวมาด้านซ้ายนะครับ
ครับผมตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
เขาเก็บก่อนพิมพ์เก็บอยู่ปะ
ไม่ดูแดงตกหนูกำลังไปแดง
เอาบอกดิกล่องเป้กล่องเป้เอาไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
ดึงมาเดี๋ยวดึงมาหน่อย
ดึงพี่มาแล้ว
แก้
โอเคครับ
แหลมแดงให้หน่อยครับตัดให้หน่อย
เฮ้ยแปลว่า
10 วิบอลเกิดนะครับ
กองกองกอง
ไอ้นี่ซีซีมาเหรอ
ฮิวฮิวฮิวพิมพ์ ฮิวหน่อย
ใครดึงพี่วะ
โอ้ยโดนครับตีต้องตี
โดน
กองยังอะกองอะกองไปไหนอะ
ที่บอกคือแบบดู
ดึงหน่อยจ้าดึงหน่อยจ้าทุกคน
กองผมไม่ได้อะครับ โอเคเก็บแล้วดึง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 ลงหน่อยดึงหน่อย
เดี๋ยวพี่เป้จะ นะ
โอ้ยตาย
พีมเฟสสวยแต่พี่กำลังจะเฟสหมดอีกเหี้ย
หมดแล้วนะ
เฟสหมดละโอ้ล่วงว่ะไม่ทัน เอวล้างสมองเลย
คาโมหลังแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่อยู่เอ้ยเขาบุกสูงเขาบุกสูงเขาบุกสูง
คาโมหลังแล้ว
เขาบุกสูงเขาบุกสูงเขาบุกสูงนะด้านหลังนะด้านหลังนะ
ต้นไม้หน่อยพิมพ์ เดี๋ยวนี้ต้นไม้ไม่มีเลย
6 วิ5 วิบอลเกิด5 วิบอลเกิด
กอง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 
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไอ้โรดีพอพี่
พอเข้า ด้านหลัง
กำลังเก็บบอลครับ เก็บบอลได้แล้วดึงดึงลงดึงลงหน่อยดึงลงหน่อย
ทีมเฟส
มีกล่อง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 เขามีกล่องเขามีกล่อง
ไม้ฆ่าตัวนั้นไปไหม
เสร็จแล้ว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 
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยโดนรัดโดนดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ฮิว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 
ดึงหน่อยจ้ะดึงหน่อยโอเค
ดึงพี่ไม้แล้ว ดึงพี่ไม้ยังโอเค
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
หิวหน่อยหิวหน่อยพิมพ์ดูเลือดพี่อะหิวหน่อยเลย หิวต้นไม้หิว
ไม้เข้า
สาย
ต้นไม้เลย
สวยไม้เข้า
กลางอยู่สายกลางอยู่สายกลางอยู่สายกลาง
กอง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 เข้ากลางกองกอง
6 วิบอลเกิด6 วิบอลเกิดวิบอลเกิด
โอ้โดนหลับเชี่ย
เอื้อตายแน่
มือมาซ้ายนะ
ฟ้าฟ้าหล่นฟ้าหล่นฟ้าหล่น
อ๋อ
เสร็จแล้วที่
ตีไม่พอพี่เป้
ผมตายครับผมตาย
หนูตาย
งู
เก็บฟ้า
บอลตกครับบอลตกสามบอลครับไปเก็บเร็ว
พี่อยากสวนว่ะแต่ไม่หลับหินแบบสวนไม่ได้เลยว่ะงูเมื่อกี้
แดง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 มาเก็บแดงคนหนึ่งครับเราจะได้3บอล3บอล
โอเคครับตีอยู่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 
ฟ้าขอกล่องกล่องกล่องกลางกล่องกลางครับ7
ไม่แหละ
วิบอล5 วิบอลเกิดกล่องกลางครับเร็ว
เก็บบอลก็
ทีม
เร็ว
กำลังเก็บบอลครับ
พี่ หัวอยู่ไปเลยไปเลย ค้ำอยู่ค้ำอยู่
ตอนนี้
พี่แชมป์ตกนะพี่แชมป์
บอลเขาตกหมดครับ
เขาตกหมดครับเขาตกหมด
เอ๊ะแล้วออกมา
คาโมกลางให้แล้วครับเข้าเลยเข้าเลยคาโมกลางให้แล้ว
สามบอลสามบอลแพ็คบอลสามบอล
ทีมตัวเอลดึง
ดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อยถ้าดึงได้ดึงหน่อย
ฟาดให้แล้วฟาดแล้วอุ้ยเหี้ยเอ้ยฟาดให้แล้วฟาดให้แล้วมันหยุดหมดแล้ว
สิบวิมันเกิดครับ
เห็นได้ไหมพีมพี่จะเข้า
กองโอ้บอลตกบอลตก
เดี๋ยวจะรับทำเมื่อกี้
บอลตกครับบอลตก เดี๋ยวผมกำลังไปเก็บบอล
เหลือแต่บอลผมใกล้ตกแล้ว บอลฟ้าจะหล่นแล้วนะครับ
เขาแดงเหลืองครับเนี่ยเขาแดงเหลือง
ตัดได้ไหมพี่แชมป์ผมตัดแล้วนะผมตัดกลางอยู่นะ
ตัดบอลครับ พี่รีบพยายามตัดไม่พี่เป็นเป้าอยู่โอ้ยพี่รั่ว
โอเคโอเค
เขาสามบอลว่ะ
ดึงดึงดึงไอ้เป้ดึงเป้ดึงดึงดึง
ดึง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 แล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ประมาณ3 บอล
ปีนก็ออกปีนก็ออกปีนก็ออก
เขาสามบอลครับเขาสามบอล
โอเคครับ กี่เวน
พีมเฟดได้ไหมพี่จะเข้าโอ้ยเชี่ยว่ะ
เปลี่ยนแล้ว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 
แม่งพอกูกดบัฟครบนะเข้าไปดีกว่า
สองวิบอลเกิดครับเข้ากลางเข้ากลาง
เดี๋ยวเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
ตัดดึงเหลืองมาที่ดึงเหลืองมาที่
ดึงดึงดึงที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 ตายไปไหนไปไหน
ฟาดกลางให้แล้วครับฟาดกลางให้แล้วคาโม7 วิบอลเกิดครับเอ้ย5 วิเอ้ยไม่ใช่15
ครับผม
วิ15 วิพูดผิดพูดผิด
สวยครับพี่กับงวด
ครับ
โอเคโอเค
กูไม่ร่วงว่ะ
ล้างสมองแล้วไอ้เหี้ยต้นไม้หน่อย
กูไม่เลี่ยง
6 วิบอลเกิดกอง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 
ดึงดึงหน่อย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 
หนึ่งพี่มาแล้ว
โอ้โหไม่พี่ติดพีทกายว่ะไม่
กองกองกอง กองเลยไหน
ใช่ใช่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เอาให้รู้ให้รู้
โอเคได้แล้วโอเคสวย เก็บ เอ้ยทำไมมันกดไม่ติดวะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
พี่แชมป์
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วโอเค อ่ะดึงพี่มา
โอเค
ไม่พี่เข้าแล้วไม่
เขาสามบอลพี่เขาสามบอล
เข้าโอ้โห
ครับผมครับผม
ลงโทษทีเข้าไปแล้วเฟดหมด
อ้าวตายเป็นหมดเหรอ
เฟดหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิมันเกิดครับ
แล้วเปลี่ยนเลยนะ
เฮ้ยจะสู้
เออ
ขาวกลางนะพี่
ได้อยู่นะ เอ้ย
รอบนี้เล่นไม่ออกเลยอ่ะโดนรับทราบอ่ะ
โหรับครับ นึกออกนึกออกติดติดโอ้ยที่ตายหมดแล้ววันนี้
รู้สึกว่า
สวยสุดอะบอกเลย
นักบอลฟ้าขาวมัน ไม่ค่อยอิมแพคแล้วอะ
ไม่อิมแพคครับถูกต้องครับ
อ๋อ ไม่ค่อยครับอ้าวขโมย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 
คาโมแล้วครับคาโมไม่เป้จะรอเป้จะรอเขาก่อนเป้ฟาดอมตะเขาทิ้งแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เอลดีพอแล้วนะพี่เอลดีพอแล้ว
โอเคพี่ฟาดยาวๆนะครับพี่ฟาดยาวๆนะ
เปลี่ยนบนนะ
เดี๋ยวดึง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 กลับที่ดึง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 กลับที่ตาย
คาโมคาโมพิมพ์ละ ดึงแล้ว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 
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อ
พีเฟดเชี่ยลง
ดู
อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บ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 
ลุกนั่งงูนะ
ไม่น่าหมดอีก
ผมตายผมตาย
งูอยู่กลางงูอยู่กลางงูอยู่กลางงูอยู่
พีเฟด
เขาสามบอลครับเขาสามบอล
กลางตายงูตายงูตาย
บอลฟ้า
มาช่วยจับบอลไม้ขวา
เอลดีพอไปแล้วนะ
อยู่ขวาเขาสามตัวไม้ที่เข้าไม่ได้ ไม้สามเลยเข้าอีกเชี่ย
บอลฟ้าล่าง
ฟาดให้แล้วพี่ฟาดให้แล้ว
งูยังตัวอยู่ยังตัวอยู่
มาเข้าอยู่
แล้วเก็บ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 แล้ว
พี่ไปนั่นเลย
ทีม
ผมตายแน่เลย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
ขวาพี่ขวานะ
ตายแน่เลยว่าไม่มีเฟด
ขวา
อยู่ไหนวะอยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
เขาขวาหกเลยเว้ยตอนเนี้ย
อยู่ขวาอยู่ขวาครับ
ลุมขวาตัดบอลครับ
โอเคผมอยู่นั่น
อาชีพข้างสวย
ครับ
ผมฟาดให้แล้วผมฟาดให้แล้วผมฟาดให้แล้วพี่ฆ่าเลย
ทีมเฟดหน่อยทีมที่จะตาย
เปลี่ยนบทเปลี่ยนบทเปลี่ยนบท
หมด
ฆ่าเร็วฆ่าเร็วมันอยู่ข้างหลังเนี่ยผมดึงมาฆ่าแล้วเนี่ย
เรารีบไปครับ
แล้ว
โอเค
กำลังเข้ากำลังเข้า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
งั้นฝั่งนั้นบอลตกหมดเลยครับบอลตก
โอเคไปเก็บบอลสามเลย
เก็บเหลือก่อนเก็บ
เก็บเหลืองครับเก็บเหลืองเก็บเหลืองอยู่
เก็บเลยเก็บเลยแชมป์อยู่แชมป์อยู่
ไอ้เฮียมัน
เก็บไม่ได้
พี่แชมป์โดนหรือเปล่าวะน่ะ
ไม่พี่กำลังตัดบอลอยู่พี่ตัดได้สอง
พี่ฆ่าหน่อยพี่ไม่ขุดเลยพี่โห
เราสามบอลแล้วเราสามบอลนะครับไปขวาเลย
แพ็กซ้ายครับแพ็กซ้ายไปซ้ายเลยกลับซ้ายกลับซ้าย
ซ้ายเหรอ
ตายใช่ไหม
ซ้าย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 พี่กำลังไล่ไม่ให้มันมาซ้ายอยู่
ซ้าย
เลือดผมจะหมดแล้ว
ผมตายผมตาย
ตายตายยังตก
อุ้ยอุ้ย
เราสามบอลเก็บฟ้า
แล้วถ้าจะดูนั่นใช่นะตาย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 
เก็บงูให้แล้วครับ
โอเคครับ
เก็บฟ้าอยู่ครับเก็บฟ้าอยู่ ได้ฟ้าแล้วครับ
เอ้าเฮีย กูก็แม่งเป็นไล่ยิงซีเรียสไอ้สัตว์เห็นชื่อกิวไม่คุ้ม
เอ็นดีพอแล้ว
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพี่แชมป์ผมอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายโอ้โหตาย
ครับกำลังไปครับหมายร่วมแล้วนี่หว่าเมื่อกี้แม่งพี่ไปเดินตามซีเรียน
ไม่คือเราไปซ้ายใช่ไหมพี่แชมป์ลง
ซ้ายซ้ายซ้ายถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ซ้าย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 
โอเคไปแล้วไม่มีเห็นมีใครเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้พี่ไปตามซีเรียนเว้ยเฮีย
เมื่อกี้ดู
พี่ผมอยู่ขวาเนี่ยผมอยู่ขวาเนี่ย
เอาเวียน
มาช่วยผมหน่อย
เตรียม ปั๊บแล้วเข้าครับ
ผมอยู่
มาเก็บตัวนั้นน่ะเก็บโอเคเตรียมเข้าพีเฟด
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เปลี่ยนเป็นตาย
พีเฟดสวยไม้เข้านะ
เปลี่ยน
พี่อยู่ไหนกันน่ะ
ที่อยู่เราอยู่ซ้ายเป๊ะ
ขวาไง
เราอยู่ซ้ายกัน
มันไม่ใช่หรอ
เข้าขวาตัดบอลไง
เอ็นดีพอแล้ว
ผมมาอยู่ขวาเนี่ยเยอะผมกำลังไปเก็บบอลมันอยู่
อุ้ย
ผมขโมยบอลมาแล้วพี่เอาเลย
บอลร่วงนะ
ไม่รู้ว่ากู
ทีมโดนลุก
ดึงหน่อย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 
อ่ะดึงแล้วดึงแล้วอ่ะ
บอลแดงหล่นครับแดงหล่นแดงหล่น
กลาง ทีมลุกเร็วทีมลุก
ไปเก็บบอลเลยไปเก็บบอลเลย
โอ้ยเฮียล่วงพอดีไหม
ผมฟาดผมฟาดผมฟาดไอ้ทอให้แล้วพี่
เดี๋ยวนะ ครับผมดึงทีดึงที
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วผมคาโมให้พี่แล้วด้วยอ่ะ
โอเคโอเค
ผมขโมยผมขโมยผมขโมยบอลอยู่แป๊บนึงพี่
โอเคครับโอเคครับ
เขา
พี่ขัดไว้พี่ขัดไว้
เขาลงบอลนี้
นั้นสองบอลเท่ากัน
เดี๋ยวนะขัดอยู่ขัดอยู่ไอ้เหี้ยกูก็ล่าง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 กูหมดแล้วเนี่ย
โอเคผม ไอ้เหี้ย บอกเลยว่ากู
อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังตาย
บอกบอกเลยว่ากูนี่แบบเล่นเล่นไม่มีแผนเลยเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ตัดได้
<laughs> ผมดึงพี่แล้วเอาเลยพี่เอาเลยผมคาโมแล้วพี่ไปลุยลุยลุย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยแบบเล่นแบบเนี้ยงงอะบอกเลย
มึงก็มีเวลาน้อยเหี้ย
อ่ะผมคา <laughs> เล่นแบบเนี้ยโคตรงงไอ้เหี้ยสามวิบอลเกิดไอ้เหี้ยผมตายบอลตกบอลตก
ห้าวิบอล
เป้บอลหล่น
ลูกหาไม่เจอไม่ซ้ำอ่ะ
พีมเฟดหน่อย มารับปั๊บเนี่ยแล้วจะเข้าละไม้เตรียมรับปั๊บ
เขาอยู่กลางนะเขาอยู่กลางนะ
ฝั่งนั้นสามบอลนะครับ
แล้วเข้า
ก็สามบอล
พีมเฟดเนี่ยพีมอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง โอเคโอเคตีตายหมดแล้วตรงกลางมาเก็บของยังอยู่ไหนกันอยู่ไหน
มา พี่เป็ดยัง
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
ไปที่เข้าแล้ว
ไปอยู่ขวาอยู่ขวารีบเข้าเลย
ผมฟาดแล้วเขาอยู่ขวาแล้วผมฟาดแล้วฆ่าเลยพี่
ไอ้เราดีทอนะพี่
อุ้ยเหี้ยตาย
ขาวนะ
บอลตกบอลตก
ตอนนั้นบอลตกสอง
ได้แดงแล้วแดงแล้วแดงพิมพ์ได้แดงพิมพ์ได้แดงพิมพ์ได้แดง
โอเคไปเลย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 เดี๋ยวผมกำลังไปเก็บอีกอันนึง
ตัดบอลไม้ตัวเนี้ยตัดได้ก็หมดแล้ว
ทีมตายแล้วทีมจะตายแล้วทีมตายแล้ว
มีงูมีงูตรงกลาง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 
พี่ค้ำกลางหน่อยพี่ค้ำกลางหน่อย
เชี่ยไม่ได้ว่ะตัดไม่ได้
โอ้ยตายตายตาย
เออตายเขาสามบอลเขาสามบอล
รับทราบ
ไปตัดพี่แชมป์
โอ้โหเชี่ยกูจะวิ่งไปตัดบอลโดนหลับ
ตัดขวาตัดขวาตัดขวาพี่แชมป์
ผมเป็ด
ตาย
ไม้เนี่ยตัวเนี้ยนั่นแหละเป้ไปตรงนั้นแหละ
ผมฟาดแล้วผมฟาดแล้วพี่ฆ่าเลย
กำลังไป
คาโมแล้วคาโมแล้ว
สวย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 
งูงู
เวททำเวทแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วดึงเป้ดึงพี่ดิ
นั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลย
ผมฟาดมาแล้วบอลตกบอลมาตก
มาตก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 
ดึงพี่แล้วดึงพี่แล้ว
ฝั่งนั้นน้ำเงินหล่น
เก็บ
โอเคหัวอยู่หัวอยู่หัวอยู่
ตัวเดียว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 
ผมไปแล้วผมไปเอาฟ้าอยู่
โอเคโอเคไปไปพี่หัวอยู่พี่หัวอยู่
บอลตกหมดบอลตกหมดเร็ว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 
หมดเลย
สวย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 วิ่ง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 
พี่ไม่อยู่ไหน
พี่อยู่ซ้ายเดินดึงหน่อยโอเคสวย
ไอ้เราดีทอ
นึกออกแล้ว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 
ไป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 เก็บบอลไปเก็บบอล <laughs> เฮียกูเล่นไม่มีแผนเลยอ่ะ
เยี่ยแม่งตายแน่เลยว่ะ
ขอโทษนะพอมีแผนแล้วแพ้คืออะไร
<laughs> กูเล่นไม่มีแผนเลยเฮียบอกเลย เอ้าผมค้างอ่ะผมค้างผมหลุดผมหลุดบอลตกบอลตก
งูมางูมางูมา บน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 
บอลตกบอลตกไปเก็บบอลให้หน่อยผมหลุด
งูมา งูมา
โวยวายแล้วโวยวายแล้วเริ่มลนละไอ้เหี้ย
มาได้หาหัวกลางอยู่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 
ผมกำลังเก็บฟ้ากำลังเก็บฟ้า
เอาเรืองูนะพี่
ได้น้ำเงินหรือเปล่า
ได้ไปเอาไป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 
โอเคหัวอยู่หัวอยู่
ไอ้เชี่ยล่วงไหม
อยู่กลางอยู่กลาง
ฝั่งนั้นเหลืองหล่น
พิมพ์อยู่ตรงไหนพิมพ์
ผมคาโมแล้วผมคาโมแล้ว
บอกกลาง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 
พิมพ์เป็ดเลย
ที่อยู่ไหน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเก็บบอลไปเก็บบอลจัดบอลหน่อยเดี๋ยวผมไปช่วยขวา
แม่งหลับจอ
ตะวันอยู่ขวาตะวันอยู่ขวาทุกคนเราจะอยู่ขวา
ขวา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 
ผมฟาดแล้วผมฟาดแล้วฆ่าเลยพี่ผมฟาดแล้วผมฟาดแล้ว
ขวาเยอะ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  ชนะ
เอาวะเหี้ย เอาวะเหี้ย
วันนี้ผมเล่นเป็นมาน้ำนะ
อืม
รอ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 
คาโมแล้วครับไปเลย
เสร็จแล้วครับ
บอลตึกลงเข้าเลย
ฟาดให้แล้วครับฟาดให้แล้ว
ไอ้เราดีทอแล้วนะพี่
ดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยพิมพ์ ไม่ต้องละ
เอาเรืองูแล้วเอาเรืองูแล้วครับ
ครับตีตีตีรัวอยู่ตีรัวอยู่
ผมฟาดให้แล้วพี่
ดึงงูมาหน่อยดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
ดึงงูแล้วอะ
โอเคครับขอบคุณมาก
บอลเกิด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  3 วิ
ทุบบ้านงูนะ
งูนะงูนะงูมันร่วงครับงูมันร่วง
เก็บเหลืองอยู่ครับ
โอเค
ไปขวา
เอกเป็นนะพี่แชมป์
โอเคครับ
สวยครับ
ป่ะลงมา
ร่วงครับ
ไปไหนไปขวา
ขวาครับได้เหลืองฟ้าอยู่นะ
ขวา
บอลแดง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 
ครับขวา
ได้แล้วได้แล้ว
สาม
สาม
ได้แล้ว
แดงมาแดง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 ใครถือแดงใครถือ
บอลครับ บอล แล้วบอลแล้ว
ที่
ผมชี้ที่ถือ
ดึงมาละดึงมาละไปเลย
มันเข้าด้านหลังนะครับ
เห็นไหมบอลเกิดบอลเกิดบอลเกิด
ฟาดไปละฟาดไปละ เดินเดินเดิน ก็ พิมพ์อ่ะช่วยกันเก็บเลยเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
พี่ร่วงครับ เราอยู่ขวาใช่ไหม
ใครส่ง
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไปขวาเดี๋ยวขวา
อยู่ขวาครับมา เลี้ยวขวาเลยครับมาเลี้ยวขวาเลย
ทำเลยครับพี่วิ่งครับทำเลย
ฝั่งนั้น กำลังมา
ทีมเฟสครับ
เปลี่ยนแล้ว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 
ฟาดซ้ายแล้วครับ ล้างสมองวาแล้วครับ
โอเคครับโอเคครับหัวอยู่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 
ผม
ผมนั่ง
คา
รับ
เอาเร็ว
โมหลังให้
อยู่
นั่ง
แล้วครับคาโมหลังให้แล้ว
เฟสอยู่ โอ้โหไม้ที่จะล่วงอ่ะล่วง
ฝั่งนั้นบอลหล่นครับ
ผม
ครับผมหัวอยู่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 หัวยาวหัวยาวหัวยาว
งูร่วงแล้วงูร่วงแล้วครับ ถ้ามีบอลเกิดนะถ้ามีบอลเกิด
ค่าวิวันเกิดครับ โอเคกล่องเลยครับไม่ต้องรอเลย
พี่เป้บอกพี่
เอาเสาพี่ เอาเสาตรงหลังนะ
โอเค เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ติดอ่ะ
ใครโดนดึงมา
ดึงหน่อยดึงหน่อยตายแล้วไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยหลับฟีด ตายฟรีอีกแล้วกู
ขวาใช่ไหมขวาใช่ไหมไปขวาแล้วนะ
เขากำลังจะเข้าขวานะ
เราอยู่ขวาครับ
อยู่ที่หน้าตัวแล้วพี่
ขวาขวา
อย่าตายนะแพ็ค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 แล้วครับแพ็คแล้วแพ็คแล้วแพ็คแล้ว
สิบวิบอลเกิดสิบวิบอลเกิดครับ
คาโมหลังแล้วครับคา
ดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อย
ทีมเปลี่ยนครับทีม
โมหลังแล้ว ดึงพี่ไม้แล้วอ่ะ
โอ้ยตายครับ
เฟดเฟดเฟด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่โดนดึง
เพื่อ ฟาดซ้ายให้แล้วครับเอื้อบอลเกิดครับโอเคกล่องเลย
กล่องพี่เป้นะ กล่อง ตาย
โอ้ผมร่วงว่ะ
โอ้ยเฮียแม่งติด
แดงลง
บอลมาร่วงนะ
โอ้ยติดตีตีตีไอ้เชี่ย
โอ๊ยตายคนนี้เลย
บอลตายบอลกอมดิกมันฆ่าผมตายบอลตกหมดเลย
ไปแคมป์ไปแคมป์ไปแคมป์ไปด้านบนด้านบนช่วยช่วยช่วย
นั่ง นั่งบนฟ้าแล้วนั่งบนฟ้าแล้วพี่
โอ้โหผมร่วงว่ะไมค์
เขาสามบอลครับเขาสามบอล
เขาสามบอลครับไมค์ เตรียมเข้าครับ
ดูโดน
ตายตาย
เดี๋ยวดึง
ทีมอยู่ไหนวะ
ตาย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 ดึงเมื่อกี้
เขาอยู่ไหนกันเนี่ย
ตายพี่แชมป์อยู่ไหน
เขาอยู่ล่างเขาอยู่ล่างคนหนึ่งครับมีเหลืองอยู่ล่างครับ
ที่อยู่ตรงกลางครับ
บอลสามบอล
พี่ร่วงครับทีมอยู่ไหนครับ
ตายตายตาย
จะวิ่งมาเฟส
งั้นสามบอล
มันเร็วแล้วมันเร็ว
เขาสามบอลนะครับ
เดี๋ยวไปตัดตรงล่างนะพี่แชมป์หน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขา
หน้าบ้านเขาครับหน้าบ้านเขาครับ
เขาแล้วบอก
เข้าแล้วไมค์เข้าเลยเข้าเลยที่รับตีนอยู่
โอเคเข้าแล้วเข้าแล้ว
ร่วงหนึ่ง ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
เสาเสาแล้วพี่กำ
โอเคผมฮาเวสแล้วผมฮาเวสแล้วผมหัวอยู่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 หัว
เอา
เอาเลยเอาเลย
แล้วหัวแล้วหัวแล้ว
เลยเลย
กำลังเก็บฟ้ากำลังเก็บเหลืองครับ
พี่
ฝั่งนั้นบอลหล่
ผมร่วงว่ะ
นหมดบอลหล่นหมดเลย
เอ็นพีพอแล้ว
เก็บเหลืองแล้วครับเก็บ เอา
เราสามบอลใช่ไหมครับ
เราสามบอลครับเราสามบอลกลับมาเลย
โอเคแพ็คขวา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 
เร็ว
คาโมหลังละ
ไปขวารีบไปขวาคุ้มอยู่คุ้มกันอยู่ไปขวาไปขวา
เร็วงูแล้วพี่เร็วงูแล้วเร็วงูแล้วครับ
พี่บอลลงหน้าพี่เป้ดึงหน่อยครับดึงหน่อยดึงหน่อย
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหล่วงว่ะ ขวานะขวานะ
พี่อยู่นี่
กำลังไปเติม
แม่งงูตี
ฟาดงูให้แล้วฟาดงูให้
ไม่เติมไม่เติมงูมันตามงูมันตามมางูมันตามมา
ล้างสมองงูแล้วล้างสมองงูแล้วคาโมแล้วเจ็ดวิบอลเกิดครับเจ็ดวิบอลเกิด
ดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อย
ดึงมาแล้วดึงพี่มาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งวิบอลเกิดกล่อง
ไม่มีพี่มันจะวิ่งแบบเฟดนะ
บอลจะเกิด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 
พอพี่วิ่งถึงขอเฟดเลยนะ
เอาก่อนเก็บแล้วโอเค
ทีมขอเฟด
โอ้จะตาย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ล้างสมองงูแล้วไอ้ล้างสมองเอวแล้วครับ
สวย
ฟาดเอวแล้วครับ
เดี๋ยวเราสมองหนู
สแปมคิวหน่อยครับสแปมคิวหน่อย
อยู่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 
ล้างสมองแล้ว10 วิบอลเกิดครับ
ไปเข้าเลยมาสวย
10 วิมันเกิด เข้าแล้วเข้าแล้วผมอยู่ตรงซ้าย
สแตนบายบอลสแตนบายบอลสแตนบายบอลอยู่
พี่โดน
ใครส่งใครส่งพี่
ทีมชุบได้บอกว่า
บอลจะเกิดบอลจะเกิดนะบอลจะเกิดนะ
ให้พีมส่งเลยให้พีม
กูไม่อยากเกิด
มาพี่มาพี่มา
ส่งให้ซินเลียนส่งเลยซินเลียนส่งเลย
ทีมชุบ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 
เฮ้ยมีมาซ่ามาซ่ามาตายแน่เดี๋ยวกูว่า
ไอ้เหี้ยแตก
แตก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 เอามาเอามา
แตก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 หมดแตกหมด
เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล
เดี๋ยวไปเก็บเหลืองให้ครับ
ช่วยกลาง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 ทุกคนช่วยกลาง
บอลเราหล่นหมดเลยครับ
กำลังเก็บแดงครับ
โอ้
เอวดึงเอวโซลุกนั่งเลยโซลุกนั่ง
นะครับนะครับผมหวดผมค้ำกลางอยู่
ฟาดทอให้แล้วอุ้ยเหี้ยไม่ติด
ไม่ได้นะ
เขาสามบอลนะครับเขาสามบอลผมมาเนียนเก็บซ้ายก่อนละ
ครับผมหวดอยู่หวดอยู่
ผมมาเนียนเก็บบอลซ้ายละ
พี่แชมป์ไม่ได้ พี่แชมป์
ครับ เลี้ยงเฟดอยู่ มาพี่จะเข้า
คาโมให้ละคาโมละคาโมให้ละ
บอลด้านซ้ายนะพี่แจ๊คแต่บอลด้านซ้ายนะแต่บอลด้านซ้ายนะ
เข้าเลยมาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ผมฟาด
โทรมาหลังโทรมาหลังเก็บโทรก่อนโทรมาหลังโทรมาหลัง
อมตะให้แล้ว 10 วิบอลเกิดครับ10
มีใส่เสื้อเอว
วิบอลเกิดไอ้เหี้ย
ตายผมตาย
ลงลง ลง
ไปผมตายบอลจะตกบอลจะตกไป
อยู่ไหนพี่วิ่งไงวะพี่
standby เลยพิมพ์
อยู่อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
แดงเกินแดงเกิน
ไม่เข้าครับไม่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้โหเข้าไปหลังเฮียอะไรวะ
พิมพ์ไปเก็บขวาเลย ใครถือบอล
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมา
ไปคาโมแล้วคาโมแล้วไปวิ่งไปวิ่งไป
เขา
เข้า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 
ตัวอยู่กับผมตัวอยู่กับผม
สวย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 
ค่าทอให้แล้วค่าทอให้แล้วเก็บบอลเลย
ส่งบอลแล้วส่งบอลส่งบอล
โอเคเดี๋ยวเป้ไปช่วยขวาอมตะหน่อยอมตะก่อนพิ
บอลทุกคนล่วงแล้ว มาช่วยหน่อยนิดเดียวล่วงแล้ว
มพ์อมตะหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วผมตายผม
ไม่เป็นไร
พิมพ์
ตายผมตาย
ไปเลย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 
ผมตายผมตาย
ผมฟาดให้พี่อุ้ยเฮียมันติด
สวยสวยสวยนิดเดียวนิดเดียวแป้นิดเดียวเชื่อมันล่วงแล้วเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
ล่วงมันล่วงบอลแล้วล่วงบอลแล้ว
แดงส่งนะเฮ้ย เหลืองตกเหลืองตกช้อนหนึ่งที่ช้อนหนึ่งที่ช้อนหนึ่งที่
เอาไว้เรื่องนั้นตายแตกแตก
เหลือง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 ตก
โอ้แตกว่ะ
เดี๋ยวกำลังไปเก็บครับกำลังไปเก็บ
ช้อนบอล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 
โอเคใครเก็บ
ได้เหลืองได้เหลือง
มาเลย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 
ใครเก็บ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลย
เหลืองตกเหลืองตก
ทอมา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 ทอ
ฟาดงูให้แล้วฟาดงูให้แล้ว
งูล่วง
ทอ
กำลัง
งูล่วง
ผ่านทอผ่าน
เก็บเหลือง
งูล่วง
ทอผ่าน
ครับกำลังเก็บเหลือง
หัวอยู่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 
ทีมตายทีมตาย ชนะชนะชนะ
เยี่ย
<laughs>
เห็นมาก
กูอยาก
พี่กระใสครับผม
โหดมากเลยว่ะคือ
ที่ใส่หน้าสแปมไหม
แบบนี้มา
วิ่งเลยครับ
ยืนวิ่งซ้ายนะ
วิ่งมาแล้ว ผมวิ่งทันแล้วครับ
คาโมแล้วครับ
ของพี่มาแล้วครับ
ฟาดให้ละอุ้ยเชี่ยเชี่ยงู
มาแล้วมาแล้ว
ผมดึงงูมันออกแล้วพี่
รับทราบ
นะครับรออยู่จ้ารออยู่จ้า
ร่วงอ่ะ
โอเคมาต่อ
เรืองูแล้วเรืองูแล้ว
ไอ้
เรืองูแล้วครับ
เร็วไว้เร็วไว้โอ้โหมันมาเอวมาเอวมาเอวมาดึงพี่ดึงพี่ดึงพี่
คาโมละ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  เอ้ยไม่ทันพี่เฮีย
โดนตายได้แล้ว
โดนรับทราบซอยมาสี่อะพี่สามป่าวะสามหรือสี่ มันไปหน้าบ้านเราแล้ว
รับทราบอยู่หน้าบ้านนะ
ทีมเฟดได้ป่ะทีม เฟดหน่อยเฟดหน่อยเฟดหน่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันไปหน้าบ้านสองตัวนะวิ่ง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 เลย ก่อนวิ่งไปที่หน้าบ้านเลยพี่มาช่วยหน้าบ้านกับทีมก่อนวิ่งไปที่หน้าบ้านมันลูกหมดดีกลับกลับกลับ
โอเค
ขวาแล้วผมดูขวา
กลับกลับ
ไปขวาไปขวาไปไหน
กำลังไปขวาครับกำลังไปขวา
เสร็จมาแล้วเสร็จมานะกำลังเสร็จแล้วเสร็จแล้วว่า
เฟดหน่อยเฟดหน่อยเฟดหน่อยเชี่ยโดนไปแล้ว
พี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปกับอาชีเลยผมยืนเฝ้าฮะ
ทีมเฟดนะเฟดนะ
ผมพี่มาแล้ว
กดแล้วไหม
ได้ได้ได้
มันมาสองพี่ขวามาสองขวามาสอง
โอเคพี่หน้าบ้านมันอยู่อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ล่วงว่ะพี่ล่วงว่ะ
มา
เยอะว่ะ
โอเคมา
ตรงกลางแล้วเราตรงกลาง
มาซ้ายนะระวังนะพี่กำลังจะไปซ้ายนะ
ตายตาย
ได้
ทีมเฟดนะทีม สวยล่วงแล้ววิ่งต่อเลยวิ่งต่อเลย
คาโมแล้วคาโมแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีทอพี่
เดี๋ยวไปหน้าบ้านเดี๋ยวไปหน้าบ้าน ไม่ต้องตามไม่ต้องตามยึดพื้นที่ไป ทีมให้มันยึดได้
ตัวตามหลัง
ฟาดเถอะพี่ฆ่าเลย
ไม่ดูพอแล้ว
ไม่เป็นไรครับข้านะข้านะ
นะที่ไหนเราที่ไหนนะ
เหี้ยตายตายไม่ตาย
ทีมเฟดได้ป่ะ
พี่
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปนะพี่นั่นไปแล้วเดี๋ยวผมไปขโมยหน้าบ้านมา
ทีมเฟดครับ
ทุกคนทุกคนทุกคนที่ทุกคนใจเย็น
ไม่ผมไปขโมยหน้าบ้านมันก่อน
เที่ย โดนทุกอย่างอ่ะตอนนี้ขยับไม่ได้เลยเฮีย
ไม่บอกจะได้ดึง
ขอโทษขอโทษ
เอื้อตายผมตาย
คุณเล่นยันก่อนนะคุณไปเติม
พี่ฆ่าหน่อย
รับสร้างไม่ห่วงจริงว่ะ
เริ่มดีพอแล้วพี่
จะมา
พี่โดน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 แต่หัวอยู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 ่
เดี๋ยวผมกำลังไปขวาครับ
หัวอยู่ ค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่
ผมค้ำขวาให้อยู่
เอาตายเลยโอเค พี่อยู่หน้าบ้านเลยนะ
คือฉันจะแทนมัน
พอพี่เข้าไปแล้วหลับเลยว่ะ
พอไปขวาพอไปขวาพี่พอไปขวา
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยืนค้ำอยู่ผมยืนค้ำอยู่
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไป
ผมยืนค้ำอยู่ไม่เป็นไร
ทีมชุบได้ไหม
โอ้ย
ผมล้างสมองทอให้แล้ว
ได้
ชุบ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 
ผมล้างสมองล้าง skill ทอให้แล้ว
เอวดีแล้วเอวดีแล้ว
โอเคตายแล้วครับตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 เดี๋ยวก็ตาย
เฮ้ยมันมีการตายเหรอพี่ทำไมมันผมตีมไม่ตายอ่ะ
ผมนั่งไปแล้วนะ
พี่ก็ล่วงว่ะ
มันติดไอ้นั่นมันติด
เอวมาพร้อมงูอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มีการตายใช่
ผมลงไปแล้ว
ทีมรอพี่ก่อนนะ
ผมก็ว่าทำไมผมฟาดไม่ตายวะ
ทีเนี้ยยังไว้นะทีเนี้ยอย่าตายทีมรอพี่ก่อน
ปกติ
แล้วเดี๋ยวขอเฟดเลย
พี่ไปหน้าบ้านมาเลย
เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนมีสองมีสามตัวนะขอเคลียร์ก่อน
คาโมแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว ฟาดให้แล้วพี่ค่ะฟาดให้แล้ว
ตายไหมวะ
ล้างสมองให้แล้วอ่ะดึงให้แล้วฆ่าเลย
เขาคือหลับไอ้เหี้ย
มีทอมาพี่มีทอมาระวัง
ไอ้เชียโทรมากับใครไม่รู้เนี่ยหัวอยู่
เยอะอยู่นะบ้านเขาอยู่นะ
ล้างหมองล้างหมองเอวให้แล้ว
อืมตายสักที
ครับผม
เก็บหมดเก็บหมดสวยต่อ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 
คาโมให้แล้วพี่ฆ่าเลย
โชคดีไปแล้วพี่
อะไรพี่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เขาไปซ้ายสอง
ปักเสานะ
เขาไปซ้ายสอง
อ่ะพี่ผมลากงูมาให้ฆ่าละ
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเยอะครับ
ล้างสมองให้ละฆ่าเลย
โอเคโอเคโอเคข้าอยู่
มันกำลังไปหน้าบ้านเราเดี๋ยวเป้ไปเคลียร์หน้าบ้านฮะ
ไปเลยไปเลยชี้เข้าไว้ชี้เข้าไว้ออกได้
วิ่งเคลียร์ไม่ทัน
ก่อนนะ
โอ้ยถึงว่าแม่งมีการตายจริงด้วย พี่ฆ่าหน่อยพี่ฆ่าหน่อยมีทอมันมีการตายพี่
ที่อยู่หน้าบ้านมันวะ
ไปไปด้านหลัง
อ๋อไม่ใช่ไอ้ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรก่อนไปเลยก่อนวิ่งเลยก่อนวิ่งเลย เดี๋ยวพี่ยื้อมันเอง มันฆ่าพี่ไม่ตายหรอก
พี่ร่วงแล้ว
รับทราบ
โอเค
โอเค เก่งมาก
เก่งมากพวกเราขนาดตี้ขนาดนี้สู้ได้ขนาด
ขอบคุณครับ